ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะมทรอีสานขึ้นแท่นอันดับหนึ่งมหาวิทยาลัยคุณภาพทางวิชาการจากเก้าราชมงคลทั่วประเทศ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวิโรจน์ลิ้มไขแสง อธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานเปิดเผยว่าศาสตราจารย์พิเศษดรสุรเกียรติเสถียรไทยนายกสภามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานได้ให้นโยบายเกี่ยวกับการให้ความสำคัญในเรื่องของการเผยแพร่ผลงานทางวิชาการสู่ระบบออนไลน์มาโดยตลอดซึ่งตนเองในฐานะอธิการบดีก็ได้รับทราบและได้นำนโยบายนั้นมาผลักดันให้บุคลากรในมหาวิทยาลัยเล็งเห็นถึงความสำคัญและปฏิบัติกันอย่างจริงจังมากยิ่งขึ้นจนกระทั่งเมื่อเร็วๆนี้มีการประกาศผลการจัดอันดับเว็บไซต์มหาวิทยาลัยทั่วโลกผ่านทางเว็บโอเมติกโดยได้จัดอันดับเว็บไซต์เพื่อวัดผลงานทางวิชาการที่มีการเผยแพร่ทางอินเทอร์เน็ตนอกเหนือจากผลงานที่มีการตีพิมพ์ลงในวารสารหรือสื่ออื่นๆวัดความสามารถในการเป็นมหาวิทยาลัยอิเล็กทรอนิกส์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งผลการจัดอันดับปรากฏว่ามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานขึ้นแท่นเป็นเว็บไซต์คุณภาพอันดับหนึ่งจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลทั้งเก้าแห่งและเป็นอันดับที่ ยี่สิบห้า ของประเทศอยู่ในอันดับที่ สองพันเก้าร้อยสามสิบเก้า ของโลกซึ่งผลการจัดอันดับในครั้งนี้นับเป็นการก้าวสู่ความสำเร็จอย่างแท้จริงโดยจะเห็นได้จากผลการจัดอันดับในปีที่ผ่านมาที่มทรอีสานนั้นอยู่ในอันดับที่สองและสามจากเก้ามทรทั่วประเทศมาโดยตลอดผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวิโรจน์กล่าวอีกว่ารู้สึกยินดีอย่างยิ่งที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานเป็นมหาวิทยาลัยคุณภาพเชิงวิชาการที่ดีที่สุดในตอนนี้ซึ่งต้องขอบคุณทุกฝ่ายที่ร่วมกันผลักดันและพัฒนาให้มีผลงานคุณภาพเผยแพร่สู่สาธารณชนอย่างเป็นที่ประจักษ์โดยต่อจากนี้เป้าหมายที่สำคัญยิ่งกว่าการเป็นมหาวิทยาลัยคุณภาพอันดับหนึ่งคือการรักษามาตรฐานด้วยวิชาการวิจัยการบริการวิชาการการเป็นผู้นำอันดับต้นๆด้านวิศวกรรมด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการสนับสนุนด้านเกษตรอินทรีย์การวิจัยกัญชาเพื่อการแพทย์รวมถึงระบบรางและอากาศยานซึ่งเป็นระบบที่สำคัญสอดรับแผนพัฒนาเศรษฐกิจควบคู่ไปกับความเจริญก้าวหน้าของประเทศไทยจิสุภาประหาประชาสัมพันธ์และเผยแพร่มทรอีสานรายงาน
สสค.เผยเศรษฐกิจไทยเดือนมิถุนายนยังชะลอตัวแต่การบริโภคการลงทุนภาคเอกชนดีขึ้นภายหลังการคลายล็อกดาวน์ นายลวรสแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือสสค.แถลงภาวะเศรษฐกิจไทยในเดือนมิถุนายน สองพันห้า ร้อยหกสิบสาม ยังมีแนวโน้มชะลอตัวแต่ดีขึ้นจากเดือนก่อน โดยได้รับปัจจัยสนับสนุนจากการดำเนินกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่มากขึ้น มาจากมาตรการผ่อนปลนกิจการและกิจกรรม เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ส่งผลให้อุปสงค์ในประเทศ ทั้งการบริโภคภาคเอกชน และการลงทุนในหมวดการก่อสร้างปรับตัวดีขึ้น อย่างไรก็ตามด้านอุปสงค์ภายนอกประเทศ ที่สะท้อนผ่านการส่งออกสินค้า และบริการยังคงชะลอตัว สอดคล้องกับด้านอุปทานที่ชะลอตัวลงในภาคอุตสาหกรรมและภาคการท่องเที่ยว รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา กับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี